ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีครับ
Okay. Yeah.
ประเทศไทยมีจำนวนประชากร หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนจำนวนประชากร หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนต่อสสหนึ่งคนครับดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกอบต.คลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีบอกว่าอบต.คลองสามเป็นอบต.ที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศครับ
ประชากรมีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ เก้าหมื่น คน ถ้ารวมประชากรแฝงก็ สามแสน คนครับ
กล่าวคือหากทะเบียนราษฎร์ของเพื่อนๆอยู่ที่เชียงใหม่ร้อยเอ็ดปัตตานีงบประมาณก็จะไปลงที่เชียงใหม่ร้อยเอ็ดปัตตานีศูนย์เปล่าไม่เกิดประโยชน์เพราะตัวคนเพื่อนอยู่ที่คลองสามครับ
นะฮะถ้าท่านอยู่เชียงใหม่เชียงรายอยู่นะท่านเงินมันก็จะไปอยู่ที่เชียงรายเชียงใหม่นะแต่ท่านมาอยู่ตรงนี้นะท่านก็ต้องเอ่อผมก็ต้องเสียค่าเรื่องขยะเรื่องอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งหมดนะมันก็ต้องดูแลท่านหมดนะโดยที่ไม่ได้อะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านมานะครับสามแสนเนี่ยผมผมว่าการเก็บรายได้ต่อไปคงคงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับ
อบต.คลองสามก็จะนำงบประมาณเหล่านี้มาช่วยพัฒนาดูแลเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ครับ ที่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดชุมพรนายอำนาจอินทนานายกอบต.คุงริงเป็นประธานเปิดโครงการการใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยชีวภาพของอบต.คุงริงโดยมีพันโทชนิสรจารุกิจตระกูลผบ.หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมรับการอบรมครับมีปราชญ์ชาวบ้านผู้ผ่านการทดลองจนประสบผลสำเร็จมาเป็นวิทยากรใช้วัตถุดิบในพื้นที่มาทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยชีวภาพลดต้นทุนให้กับภาคเกษตรเพิ่มศักยภาพให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ครับ